The Truth เจาะลึกจริง
กระทรวงการคลังพร้อมหนุนต่อสัมปทานรถไฟฟ้าสายสีเขียวแลกเอกชนแบกหนี้แทนรัฐกว่า หนึ่งแสนล้านบาทไม่ผิดพรบวินัยการเงินการคลัง กระทรวงการคลังไม่คัดค้านการขยายสัมปทานรถไฟฟ้าสายสีเขียว สามสิบ ปี ซึ่งค่าบริการสูงสุดไม่เกิน หกสิบห้า บาทมีเหตุผล โดยมองว่าถ้าโอนส่วนต่อขยายกลับไปให้รฟม.ไม่มีประโยชน์ รัฐต้องกลับไปแบกรับหนี้เดิม เก้าหมื่นแปดพัน ล้านบาท รวมดอกเบี้ยอ่วม หากเปิดประมูลใหม่ใครจะกล้าลงทุน เพราะเท่ากับ บี ที เอส ถูกหน่วยงานรัฐหลอกให้ทำเก้อ ซ้ำยังไม่ได้เงินค่าจ้างค้างจ่ายจากกรุงเทพมหานครเกือบ เก้าพัน ล้านบาทอีกด้วย จับตาบทสรุปผลกระทบการต่อสัมปทานรถไฟฟ้าสายสีเขียว หลังรฟม.ล้มโต๊ะประมูลสีส้ม โดยในวันนี้ค่ะ ข่าวล่าสุดรฟม.มีมติล้มประมูลรถไฟฟ้าสีส้ม เรียบร้อยกระทรวงคมนาคมแล้ว รายงานข่าวจากการรถไฟฟ้าขนส่งมวลชนแห่งประเทศไทย หรือว่ารฟม.แจ้งข่าวว่า คณะกรรมการคัดเลือกตามมาตรา สามสิบหก แห่งพระราชบัญญัติการร่วมลงทุนระหว่างรัฐและเอกชน พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบสอง โครงการรถไฟฟ้าสายสีส้ม ช่วงบางขุนนนท์ มีนบุรี สุวินทวงศ์ ได้พิจารณาแนวทางดำเนินการคัดเลือกเอกชนร่วมลงทุนโครงการ รวมถึงสถานะของการดำเนินงานในปัจจุบันและเห็นว่า ปัจจุบันยังไม่มีความคืบหน้าทางคดีจากศาล ส่งผลให้ไม่สามารถคาดการณ์กรอบระยะเวลาที่ชัดเจนในการดำเนินการคัดเลือกเอกชนได้ ซึ่งหากปล่อยให้ระยะเวลาล่วงเลยไป อาจมีความเสี่ยงที่จะทำให้การคัดเลือกเอกชนเกิดความล่าช้า และอาจส่งผลกระทบต่อความสำเร็จของโครงการรถไฟฟ้าสายสีส้ม ช่วงบางขุนนนท์ มีนบุรีในภาพรวมดังนั้นค่ะ คณะกรรมการคัดเลือกตามมาตรา สามสิบหก จึงมีมติโดยสรุปว่าให้ยกเลิกประกาศเชิญชวนการร่วมลงทุนรถไฟฟ้าสายสีส้ม ลงวันที่ สาม กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม และการคัดเลือกเอกชนตามประกาศเชิญชวนดังกล่าว และได้มอบหมายให้รฟม.พิจารณาดำเนินการให้เป็นไปตามกฎหมาย และระเบียบที่เกี่ยวข้องต่อไปซึ่งจบกันง่ายๆงงๆแบบนี้ก็ต้องจับตาค่ะ ในการประมูลสายสีเขียวกันต่อไปว่าจะเป็นอย่างไร เพราะว่าทุกฝ่ายเนี่ยต่างก็จับจ้องมาว่าสายส้มกับสายเขียวมันเกี่ยวพันกันจนแยกไม่ออกเพราะการเมือง แหล่งข่าวจากกระทรวงการคลังยืนยันว่า คลังยังยึดความเห็นเดิมที่ไม่คัดค้านการขยายสัมปทานรถไฟฟ้าสายสีเขียว ระหว่างกรุงเทพมหานคร และบริษัทขนส่งมวลชนกรุงเทพจำกัดมหาชน ผู้ให้บริการรถไฟฟ้า บี ที เอส ระยะเวลา สามสิบ ปี ซึ่งคลังมองว่าที่ผ่านมาสาเหตุความขัดแย้ง อาจเป็นประเด็นทางการเมือง โดยก่อนหน้านี้ค่ะ การเจรจาระหว่างภาครัฐ และผู้รับสัมปทาน บี ที เอส สี่ ไม่ได้มีข้อขัดแย้งแต่อย่างใด ก่อนเสนอเข้าสู่การพิจารณาของคณะรัฐมนตรี แต่เพิ่งมีการคัดค้านเปลี่ยนแปลง หลังจากมีข้อพิพาทเรื่อง การประมูลรถไฟฟ้าสายสีส้มเข้ามาเกี่ยวข้อง เรื่องที่เอกชนเสนอมา ราคาค่าบริการสูงสุดไม่เกิน หกสิบห้า บาท มีเหตุมีผล ที่ผ่านมาก็ได้นั่งฟรีมาระยะหนึ่งแล้ว กรณีกรุงเทพมหานครทำข้อตกลงกับ บี ที เอส ซี เป็นไปตามมาตรา สี่สิบสี่ นอกจากนี้หน่วยงานของกระทรวงการคลังก็มีความเห็นพ้องกันว่าไม่ได้เกี่ยวข้องกับพรบวินัยการเงินการคลัง และกระบวนการคัดเลือกผู้รับสัมปทาน ไม่ได้ขัดต่อพรบร่วมทุนใหม่ เนื่องจากได้รับการยกเว้นตามมาตรา สี่สิบสี่ ทั้งนี้ค่ะ หากโอนส่วนต่อขยายรถไฟฟ้าสีเขียวกลับไปให้รฟม.รับผิดชอบแทนกรุงเทพมหานคร รัฐบาลก็ต้องไปแบกหนี้เก่าที่โอนไปให้กรุงเทพมหานคร รับไปด้วยพร้อมกับตอนโอนโครงการนี้ไป ปัญหาก็จะย้อนกลับมาแบบเดิมอีก ที่ผ่านมามีบทเรียน ส่วนต่อขยายมักไม่มีกำไร เช่น รถไฟฟ้าสายสีม่วง รัฐก็ต้องไปสนับสนุนการก่อสร้างด้วย จึงไม่เกิดประโยชน์อันใด ส่วนข้อเสนอให้ประมูลใหม่ เอกชนรายใดจะกล้ามาลงทุน เมื่อตกลงกันแล้วก็ยังมีการบิดพริ้วกันได้ เพราะบริษัทเอกชนต้องแบกรับความเสี่ยงเอง ซึ่งบทสรุปเรื่องนี้ค่ะ อย่างไรก็ต้องถึงมือนายกรัฐมนตรีอย่างลุงตู่อย่างแน่นอน เพราะว่าถ้านายกไม่กล้าตัดสินใจ คนไทยก็ต้องจ่ายค่ารถไฟฟ้าสายสีเขียวตลอดสาย หนึ่งร้อยสี่ บาท ตามคำประกาศของกรุงเทพมหานคร ตั้งแต่วันที่ สิบหก กุมภาพันธ์นี้อย่างแน่นอนค่ะ
The Truth เจาะลึกจริง ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อไม่พลาดข้อมูลข่าวสารและสถานการณ์สำคัญ ทันทุกเหตุการณ์ พร้อมด้วยการวิเคราะห์เจาะลึกทุกข้อมูลข่าวสาร เพื่ออนาคตที่ดีของประเทศไทย จากทิศทางไทย